สวัสดีครับ นี่คือนิโคตินลิสนะครับ ผมได้ข่าวมาว่าเมื่อวานลิเวอร์พูลแพ้แมนยูนะครับ โอ้โห มันไม่อยากจะบอกแล้วครับว่าแบบ ไก่อ่อนมากนะครับ อยากจะบอกว่าไก่หลับไปนะครับ เราต้องไปยินดีด้วยกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เยีย อ่าเราก็จะมายินดีนะครับ อ่า แล้วก็โพสต์บอกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับ ว่าเราจะเลี้ยงต้มไก่ เราก็ไปหาทีมที่แพ้มั่ง ลิเวอร์ โอเค อ่า เราจะมาโพสต์นะครับ อ่า ผมก็มาโพสต์แสดงความเสียใจนะครับ ไม่ได้ไปยงไปยามอะไรครับ โอ้เสียใจกับเขามากนะครับ แพ้แมนยูเพราะแมนยูแม่งก็เก่งเหี้ยๆนะครับ โอ้ย ถ้าใครที่ชอบทีมลิเวอร์พูลนะครับ ต้องยอมรับความเป็นจริงครับว่า เออสู้แมนยูไม่ได้นะครับ ไม่ต้องร้องนะครับ ไม่ต้องนักเลงคีย์บอร์ดเยอะนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวลงแม่งโหลดนาน สวัสดีครับ